ช่วยด้วยครับพี่โมผมสอบตกอีกแล้วโดนแม่ด่าแน่เลย จริงเหรอ แกโดนแน่น้องรัก แม่ครับน้องสอบตก จริงเหรอลูก เพราะแกคนเดียวเลยนะไอโม วันๆน่ะแกมัวแต่เที่ยวไม่สนใจน้องไม่สอนการบ้านน้องทำให้น้องสอบตกโอ้ยเบื่อจริงๆเลยเว้ย เอาแม่ วายวายวายโดนแม่ด่าเองสมน้ำหน้า เซ็งว่ะฝากไว้ก่อนนะแก สวัสดีเจ้ามนุษย์อ่อนแอ เฮ้ย แกเป็นใครเนี่ยเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง ข้าคือแม่มดข้าจะไปที่ไหนก็ได้ หมายถึงแม่มดที่มีเวทมนต์เสกอะไรก็ได้เหรอ ข้ามีเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ข้าจะให้เจ้าขอได้หนึ่งอย่างแต่ต้องแลกมาด้วยสิ่งที่ข้าต้องการ จริงเหรอ คือตอนนี้ผมอะไม่อยากเห็นหน้าน้องชายผมอีกแล้วถ้าช่วยผมได้นะอยากได้อะไรผมให้ได้หมดเลย ได้เลยเรื่องง่ายๆแค่นี้ เอสเปรสโซ่อเมริกาโน่รับกล่องนี้ไป มันคือกล่องอะไรครับดูไม่เห็นมีเวทมนต์อะไรเลยกล่องนี้ไม่ใช่กล่องธรรมดาแต่เป็นกล่องผนึกวิญญาณใครก็ตามที่เปิดกล่องนี้จะถูกขังไว้ในนี้ โอ้โหกล่องผนึกวิญญาณสุดยอดไปเลยครับคราวนี้แหละแกเสร็จฉันแน่น้องรัก การบ้านยากจังไม่ทำมันละเล่นเกมดีกว่า น้องรักของพี่พี่มีของเล่นใหม่มาให้ ของเล่นอะไรพี่โมรีบเอามาเลย นี่คือกล่องมหัศจรรย์น้องรักใครที่เปิดกล่องนี้นะจะมีพลังเล่นเกมเก่งไม่ต้องทำการบ้านไม่ต้องอ่านหนังสือก็สอบได้คะแนนเต็มรับรองคราวนี้เกสอบไม่ตกแน่นอนเอาไป กล่องอะไรเนี่ยเท่จังกล่องใส่ตังค์หรือเปล่า เฮ้ยหายไปแล้วจริงๆด้วยน้องรักของพี่ อยู่ในนี้ไปก่อนนะน้องรักถ้าพี่อารมณ์ดีเมื่อไหร่แล้วพี่จะปล่อยแกออกมาเอง ข้ามาเอาของที่ข้าต้องการตามที่เจ้าสัญญาไว้จำได้ไหม แล้วท่านแม่มดผู้ยิ่งใหญ่ต้องการอะไรจากผมครับ ข้าต้องการให้เจ้าไปอยู่ด้วยไปเป็นคนรับใช้ข้า จะให้ผมเป็นทาสเหรอไม่เอาหรอกครับไม่ไป ถ้าเจ้าไม่ไปเจ้าต้องถูกสาปให้เป็นหินเดี๋ยวนี้เอสเปรสโซ่อเมริกาโน่ จะสาปผมงั้นเหรอเป็นแค่แม่มดกระจอกขนาดเทวดาผมก็เตะตายมาแล้ว